วันนี้มากันช่วงค่ำนิดนึงนะ วันนี้เลิกประชุมแล้วนะคะ ก็รีบมาเลยค่ะ มาอัปเดตรถให้ลูกค้าได้ชมกัน วันนี้นะก็คือจะเป็นรถนะคะ คัน Ford Everest นะคะ ซึ่งจะมีทั้งจักรวาลเลย ก็คือเป็นจักรวาลของเทอร์โบเดี่ยวเลยนะคะ เรา พาลูกค้ามาชมตัวรถนะคะ ที่เป็นเทอร์โบเดี่ยวกับทุกรุ่นเลยของรถ Ford
เอ้าไม่มีกุญแจเหรอ
อ่าใครที่เข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ปุ้ยหน่อยนะคะ เดี๋ยวพาชมรถกันวันนี้เราพาชมจักรวาลของรถเทอร์โบเดี่ยวค่ะ อ่าคันนี้นะคะรถคุณแบงค์นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วตัว Sport Edition นะคะ Ford Everest รุ่น Sport Edition ค่ะ คันนี้ค่ะเป็นการ wrap สีนะรอบคันนะคะเป็นสีเทาซาตินนะคะตัดด้วยชุดสีดำด้านแบบดุๆนะคะล้อแม็ก Performing นะคะขนาด ยี่สิบ นิ้วค่ะ แล้วก็มาด้วยไฟท้ายที่เป็นค่าท้ายแบบ Cayenne นะคะ แล้วก็ตัวนี้ wrap โคม smoke นะคะ รอบคันเลยทั้งตัวด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็คือข้อดีของเขาเนี่ยคือเขาจะมีตัวหลังคาที่เป็นการ wrap มาให้จากโรงงานนะคะหลังคาจะเป็น wrap นะคะเป็น สาม เอ็ม นะคะเป็นสติกเกอร์ สาม เอ็ม รับประกันให้นะคะจากการติดตั้งจากโรงงานเลยนะคะคันนี้มาพร้อมกับตัว กระจังหน้านะคะที่เป็นมา Mustang นะคะเป็น Victor Volume โฟร์ ค่ะแล้วก็ชุดแต่งนะคะที่เป็น Victor ด้วยสีดำด้านนะคะคันนี้โหคือเรียกว่าดอกหล่อดุดันมากๆเลยนะคะตัวสติกเกอร์ของเขาก็คือ match เข้ากับตัวรูปของตัวรถเลยนะ นะคะ ตัวชุดไฟนะคะด้านหน้านะคะใส่ชุดครอบไฟหน้ามาให้นะคะ ด้านหลังก็มีชุดครอบนะคะแล้วก็ มี อันนี้ใส่ครอบไฟปะ
ใช่
มองเห็นไหม
เห็นเห็นใช่ครับ
ใส่เหรอ
นี่
แล้ว
มันดำ ใช่ครับ
แล้วข้างหลังอ่ะ
ไม่ใส่
ใช่แง่หลอกหลอกหลอกยอกยอก ไม่ใส่ไง
ทำไมมันดำอ่ะ
อ้าวแลบโคมสโมก มีให้ดูกันทุกรุ่นเลยนะคะเฮ้ยเราอย่าบังแมวถ่ายรูปอยู่ บอกแมวถ่ายรูปอยู่ เราจะอาศัยรูปจากกล้องแมว <laughs> ไม่เอาพี่ไม่ยืน พี่เอารูปรถอย่างเดียว แมว เฮ้ยพี่ไม่ขายแล้วตัวพี่อะไม่ไหว อ้วนมาก อ่าคันนี้นะคะเป็น Sport Edition นะคะ Everest Sport Edition ราคา หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้สีภายในเป็นสีบรอนซ์นะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ คันนี้ทำการ wrap สีนะคะที่เป็นสีที่เรียกว่าเทาซาตินนะคะ แล้วก็ใส่ชุดล้อแม็กนะคะ ชุดสเกิร์ตรอบคันนะคะ คันนี้ ใส่เพิ่มเติมมาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะนอกจากนั้นนะคะคันนี้ค่ะที่เราเห็นเป็นจักรวาลเทอร์โบเดี่ยว เพราะว่าคันนี้เนี่ยทุกคนดูไม่รู้ใช่ปะเพราะว่าเห็นล้อแม็กอะเป็นล้อของ Stormtrak คันนี้นะคะ เป็นรถรุ่น Everest รุ่น สิบ นะคะทุกคนอ่าคันนี้จะเป็น Everest สิบ นะคะ ราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ราคาจะต่างกันกับรุ่นสปอร์ตนะคะ อยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสนบาท แต่ว่าคันนี้เอามาจับเป็นสปอร์ต เอามาตัดแต่งเป็นสปอร์ตนะทุกคน มีการตกแต่งอะไรบ้าง เดี๋ยวปุ้ยจะพาไปชมกันนะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ มีทั้งการตกแต่งในสไตล์ที่เรียกว่าเอาของจำเป็นมาใช้งานนะทุกคน ไม่คือไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มเยอะๆนะคะ แต่ว่าได้ของจำเป็นมาใช้งานทั้งหมดเลยนะ ตั้งแต่เปลี่ยนล้อแม็กนะคะ ให้เป็นล้อแม็ก Stormtrak นะคะ ตัวด้านหลังนะคะ ซึ่งใส่ชุดสเกิร์ตรอบคัน เอ เค ซี Design เนาะนะคะ แล้วก็มีไฟนะคะ มีชุดไฟนะที่จะเป็นไฟท้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็นชุดไฟท้ายนะคะ โคม smoke นะคะ แล้วก็จะมีตัวอักษรวิ่งนะคะ เป็นสเต็ปไฟแบบ Full แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมกับตัวไฟท้ายที่เป็น Cayenne นะคะ แล้วก็มีตัวอักษรที่เป็นอักษรทั้งตัวตอนเบรกแล้วก็ตอนถอยนะคะ ไฟท้ายจากเดิมของตัวรุ่นเทรนเนี่ยมันจะไม่เต็มนะ เราก็เปลี่ยนเป็นไฟท้ายแบบ signature ให้นะคะ มาพร้อมกับตัวโช้คฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ ซึ่งตัวนี้ค่ะเราใช้กดเปิดปิดจากกุญแจได้เลยนะ ก็คือไม่ต้องไปเสียตังค์เพิ่มอีกหนึ่งหมื่นแปดเอ่ออีกหนึ่งแสนแปดหมื่นบาทเพื่อให้ได้เป็นตัวสปอร์ตนะคะ เพื่อที่เราจะไปซื้อ รุ่นสปอร์ตแล้วเราก็ จะต้องได้ตัวโช้คฝาท้ายไฟฟ้าก็ไม่ต้องนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะนอกจากราคาต่างกันอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทแล้วนะทุกคน ตัวนี้นะมันยังได้ราคาที่พิเศษนะคะ เป็นรุ่นที่ราคาลดมาจากราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน อ่ะเหลือแค่ราคา หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ซื้อในราคา หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท คือประหยัดเงินไปเกือบ สามแสน เลยนะคะ อืม ประหยัดเงินไป สามแสน แล้วก็ได้ของอุปกรณ์ใช้ครบๆเหมือนกับรุ่นตัวท็อปเลยนะ อ่ะเดี๋ยวปุ้ยพามาสาธิตให้ดูก่อน คันนี้นะคะก็คือรถของน้องแอมนะ เป็น Everest สิบ นะคะ เดี๋ยวปุ้ยพาดูก่อนนะคะ นี่นะคะทุกคนก็คือด้านหลังนะคะปุ้ยใส่เป็นชุดไฟนี่ step ไฟจะวิ่งแบบนี้เลย คือเขาจะค่อยๆวิ่งไล่มาแบบนี้นะคะทุกคนไฟเนี่ยจะวิ่งไล่เป็นเส้นเดี๋ยวปุ้ยมีตัวคลิปวิดีโอให้นะคะ แล้วก็มาเต็มจนด้านหลังนะคะ แล้วก็จะมี step ไฟเลี้ยวที่เป็นไฟไฟเลี้ยววิ่งแบบ dynamic ด้วย มีทั้งไฟท้าย Cayenne นะคะ แล้วก็มีตัวไฟอักษรสำหรับไฟเบรกแล้วก็ไฟถอย แล้วก็ยังมีตัวไฟท้ายที่เป็น signature แล้วก็ step ไฟเลี้ยววิ่งแบบ dynamic ด้วย มีทั้งสามไฟอยู่ในตัวเดียวกันเลยค่ะ รวมถึงตัวที่เป็นโช้คฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ค่ะปุ้ยติดตั้งให้ มันใช้งานคู่กับกุญแจนะคะ สามารถกดเปิดได้นะคะ คือกุญแจรถ Everest ทุกรุ่นจะมีตัวนี้อยู่นะคะ หลังจากที่มันตัด Kick Sensor ออกไป ตัวนี้เขาจะมีมาให้จากกุญแจอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นเทนเนี่ยเขาไม่ได้เปิดระบบตัวนี้มาให้ เพราะฉะนั้นเวลาเปิดปิดฝาท้าย ก็คือต้องมาใช้มือเปิด แต่ว่าตัวนี้ค่ะปุ้ยติดตั้งเพิ่มนะคะปุ้ยทำการเปิดกดเปิดปิดแบบนี้ นี่ทุกคน ปึ้ง กดเปิดปุ๊บ นี่นะคะ เจอเลยด้านหลังนะคะ พบเจอกันเลยนะคะ ตัวด้านหลังของเขาก็คือจะเป็นตัวที่พับเบาะมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ภายในห้องโดยสารก็คือจะกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าก็คือสามารถใช้งานได้เลยนะคะ แล้วปุ้ย เดี๋ยวปุ้ยดึงฝาท้ายขึ้นมาก่อน ตึง นี่นะคะ อ่า นี่นะคะ ก็คือไฟฝาฝาท้ายของ อ่า ไฮ อ่า นะคะ นี่นะคือ คือด้านหลังนะคะ คือในตัวของรุ่นที่เป็นตัว เอ่อ Ford Everest รุ่น สิบ นะคะ นี่คือสิ่งที่เราทำการติดตั้งเพิ่มแล้วลูกค้าได้ใช้งานจริง โดยที่ประหยัดเงินไปกว่า สามแสน บาท แล้วนี่คือจักรวาลของ Turbo เดี่ยวนะคะ ใครที่อยากได้รุ่นไหนจิ้มมานะคะ วันนี้มีให้ดูกันทั้งหมด สาม รุ่นเลย อ่ะ แล้วเดี๋ยวเรากดปิดฝาท้ายนิดนึงนะคะ นี่ใช้กดปิดจากกุญแจได้เลยนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลใดๆ นี่ไฟท้ายก็เต็มครบ ตัวกดปิดเปิดปิดฝาท้ายทำการกดเปิดปิดเรียบร้อยนะคะ มาที่คันนี้ค่ะ เป็น Ford Everest รุ่น Sport Package B เหมือนกันกับรุ่นที่ปุ้ยพูดมาทุกอย่างเลยนะคะ แต่เพิ่มเติมก็คือตัวหน้าจอกลางของเขาจะเป็นหน้าจอขนาด สิบสองจุดสี่ นิ้วนะคะ มีตัวล้อแม็กมาจากโรงงานนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นล้อขนาด ยี่สิบ เป็นล้อดำเงานะคะ แล้วก็ ฮัลโหล แดเนียล สวัสดีค่ะนะคะ แล้วก็ไฟท้ายก็คือจะเป็น signature อันนี้ทุกคนให้ดูไฟท้ายจริงๆของรุ่นที่เป็นสปอร์ตนะ ตัว Sport Dash นะคะอ่าคันนี้จะเป็นสี เขาเรียกว่าเป็นสี ขาวมุก คันสีขาวมุกราคาเพิ่มมานะ จาก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ตอนนี้จาก หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วนะคะ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคัน ซึ่งตัวเทรนก็สามารถใส่ได้นะคะ ไม่ได้แตกต่างเนาะนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ก็คือเดิมๆจากโรงงานเลยเนาะ หน้าจอกลางของเขาจะเป็นหน้าจอขนาด สิบสองจุดสี่ นิ้วนะคะ ซึ่งคันนี้จะเป็นหน้าจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้ว ไม่ได้แตกต่างในเรื่องหน้าจอใดๆ การใช้งานใช้งานได้เป็นปกติ นะคะ ตัวไฟหน้านะคะ ชุดแต่งต่างๆมีใส่ให้ คันนี้แต่งกับคันนี้ไม่แต่ง อ่า คันนี้ คันนี้ไม่ได้แต่งใดๆเลย แต่คันนี้แต่งมาให้ครบนะคะ เรียกว่าน้องก็คือจะเป็น Sport Edition อยู่แล้วนะคะ ตัวกระจังหน้านะคะ มาด้วยชุดม้า Mustang แบบนี้เนาะ โลโก้มา Mustang สีดำนะคะ มาพร้อมกับตัวกระจังหน้าในสไตล์สปอร์ต ซึ่งมีคาดสีนะคะ ตัดสามเส้นให้ชุดสเกิร์ต เอ เค ซี ด้านหน้าแล้วก็ด้านท้ายนะคะ เพราะว่าเราใส่ควบคู่กับตัวล้อที่เป็นล้อเดิมๆจากโรงงาน เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ถ้าใส่คิ้วล้อเข้าไปแล้วไม่เปลี่ยนล้อแม็กนะคะ ล้อมันจะหุบเข้าไปนะทุกคนมันก็เลยไม่สวยนะคะ คันนี้เป็นสีเทาดำค่ะ ทำการส่งมอบให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าคุณลูกค้าก็จะขับกลับบ้านไป เพราะว่าปุ้ยจองโรงแรมให้นอนอยู่ข้างๆโชว์รูมนะคะ น่าจะหลับไปแล้วเพราะว่า นี่นะคะ ส่วนคันนี้นะคะ นี่รถคันนี้นะคะ Ford Everest รุ่น Sport Edition ค่ะ คันนี้นะ จักรวาล Edition ของเรามีแค่สองสีเท่านั้น นั่นก็คือสีขาวมุกนะคะ แล้วก็สีบรอนซ์เงินค่ะ มีมาให้ในเรื่องของตัวการ wrap สติกเกอร์ด้านบนหลังคาจากโรงงานนะคะ ราคาจะเพิ่มจากตัว Sport Dash ธรรมดาอยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน บาทค่ะ มีตัว ชุดฝากระโปรงนะคะ ตัวอักษรที่บนฝากระโปรงมาให้ ทำการตกแต่งเพิ่มเหมือนกันคันนี้นะคะ และเป็นสีเทาซาตินรอบคันค่ะ แล้วก็ใส่เป็นชุดสเกิร์ตวิกเตอร์นะคะ แล้วก็ตัวล้อแม็กนะคะ ซึ่งเป็นล้อแม็กเอ่อ Performing ค่ะ ขนาด ยี่สิบ นิ้ว พร้อมกับยาง Toyota เอ ที นะคะ All Terrain ค่ะ ลุยได้ทุกสภาพท้องถนนเลย ตัวนี้ก็เพิ่มหน้ายางมาเป็น สอง หกห้า นะคะ ห้าห้า อาร์ สองศูนย์ ค่ะ ก็คือจะช่วยในเรื่องของการขับขี่ได้นุ่มนวลกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ใส่ในเรื่องของตัวโลโก้ Mustang ที่เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เพื่อให้รถดูมีสไตล์นะคะ แล้วก็กระจังหน้าเป็นสีดำเงาตัดด้วยชุดสเกิร์ตที่เป็น วิกเตอร์นะคะ สี สีดำ สีดำด้านเนาะ เพื่อให้เข้ากับตัวหลังคาของเขานะคะ ก็ดูมีสไตล์นะคะ แล้วก็หรูหรามากๆเลย ภายในภายนอกก็คือตกแต่งให้ครบถ้วนเลยนะคะ เดี๋ยวคันนี้จะเดินทางกันตอนสองทุ่มแล้วนะคะ ก็จะเป็นของคุณลูกค้านะคะ ซึ่งอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่ได้เดินทางมารับเองนะ ลูกค้าก็จะมีภารกิจนะคะ อ่านี่ก็คือจะเป็นรถนะคะที่ตกแต่งมาจากโรงงานแบบเดิมๆกับรถที่ปุ้ยตกแต่งให้นะคะ แล้วก็คันนี้ค่ะที่อยากจะนำเสนอเนาะก็คือ Ford Everest รุ่น สิบ นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการรีวิวรถตัว Ford Everest สิบ นะ ซึ่งเป็นสีเทานะคะ แล้วก็ตกแต่งยังไงให้มันดูแกรม แล้วก็ใช้งานได้จริงๆนะคะสำหรับตัวรถนะคะที่เป็นตัวรถยนต์ Ford นะคะ รุ่นตัว Ford Everest นะคะ ตัวเทรนคันนี้นะ ว่ามันใช้งานได้จริงแบบไหนนะคะ สีเทาอ่ะ สีเทาดำคือ คือเงามากแล้วนะ แล้วก็หล่อมากเลยนะทุกคนสังเกตไหม เออ มันดูแบบมีอะไรดีเยอะมากเลยนะคะ นี่ก็คือรูปรถนะคะ ที่เป็นรูปรถเอ่อสำหรับ คันสีเทาดำนะคะ ที่เป็นรุ่น Ford Everest รุ่น สิบ นะคะ โอเคทุกคนเดี๋ยวรอติดตามชมคลิปใหญ่กันในช่องนะคะ YouTube ค่ะ Ford โปรแรง by ปุ้ยช่ายวันนี้กดติดตามนะ ฝากกดติดตามนะคะ ฝากกดติดตามช่องกันด้วยนะคะ เดี๋ยวพาลูกค้าไปชมคลิปกันก่อนนะ เดี๋ยวทำคลิปให้ดูนะคะ สามคันเปรียบเทียบกันเลยใครที่อยากได้จักรวาลรถเทอร์โบเดี่ยว เชิญชมได้ในคลิปเลยค่ะ เดี๋ยวรอตัดต่อคลิปก่อนนะ บ๊ายบายวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ